ไม่วันนี้ก็วันหน้า ช้าหรือเร็ว กราบนมัสการ พระครูกิติวิสุทธิวัฒน์ด็อกเตอร์ เจ้าอาวาสวัดบางโฉลงใน ประธานสงฆ์ พระภิกษุและสามเณรทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านผู้อำนวยการวรพจน์สิงหราช ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสมุทรปราการ ผู้อำนวยการเขตตรวจราชการที่สอง ประธานฝ่ายฆราวาส และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ กราบขอขมาดวงวิญญาณ คุณครูปราณีวิโนทพันธ์ ผู้วายชน ด้วยความอาลัยยิ่ง ดิฉัน นางสาวธันวรินทร์สุขมีทรัพย์ ครูจากโรงเรียนวัดบางโฉลงใน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรปราการเขตสอง ได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพ ให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในการประกอบพิธีฌาปนกิจศพในวันนี้ ท่านคือร่างของคุณครูปราณี วิโนทพันธ์ ซึ่งได้ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำความเศร้าโศกเสียใจ และความอาลัย สู่บุตรธิดา และญาติพี่น้องเป็นอย่างยิ่ง เพื่อตอบแทนคุณงามความดีของคุณครูปานีวิโนทพันธ์ ที่มีต่อสังคมโดยรวม และอุปการะเลี้ยงดูบุตรธิดา ให้มีความเจริญงอกงาม ทางด้านร่างกาย อาชีพการงาน และจรรยามารยาท จึงได้พร้อมกันจัดพิธีบำเพ็ญกุศล ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา จนถึงวันนี้ โดยได้มีการจัดทำบุญเลี้ยงพระ สวดมาติกาบังสุกุล สมทานศีล แสดงพระธรรมเทศนา และในวันประชุมเพลิง ประกอบพิธีฌาปนกิจศพในวันนี้ คณะเจ้าภาพและญาติมิตร ได้จัดให้มีพิธีทอดผ้าบังสุกุล เพื่ออุทิศส่วนกุศล แด่ผู้วายชน และเสริมบุญบารมีแก่คณะเจ้าภาพ ญาติมิตร ตลอดถึงผู้มี